สามสิ่งที่ต้องทำเพื่อประคองชีวิตคู่ นะครับ สิ่งที่หนึ่ง เราทีมเดียวกันไม่ใช่คู่แข่ง เมื่อเราตัดสินใจจะใช้ชีวิตคู่กันแล้ว เราควรฝ่าฟันปัญหาไปด้วยกัน อย่าเอาชนะคู่ชีวิตด้วยการให้เขาทำตามสิ่งที่เราคิด นะครับ สิ่งที่สองครับ ไม่มีใครได้ดั่งใจเราไปหมดหรอกครับ บางครั้งสามีหรือภรรยาของคุณ อาจไม่ได้ดั่งใจอย่างที่คุณเคยวาดฝันไว้ มันอาจเป็นเพราะคุณพยายามเปลี่ยนเขา ให้เป็นคนในแบบที่ไม่ใช่ตัวของเขา นะฮะวิธีที่ดีที่สุดคือ คุณแค่ต้องเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น นะครับ สิ่งที่สามครับ ความรักของคุณไม่เหมือนใคร ทุกคู่รักไม่มีคู่ไหนเหมือนกันหรอกครับ ทุกคู่มีจังหวะเวลาของตัวเอง มีการเดินทางเป็นของตัวเอง นะอย่าเอาความรักของเราไปเปรียบเทียบกับคู่อื่น และไม่จำเป็นต้อง ทำเหมือนคู่อื่นด้วย นะครับ คุณ เห็นด้วยไหมครับ